สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการแก้จนคนตานีค่ะดำเนินรายการโดยดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นค่ะ และในช่วงรายการของเรานะคะ ได้รับการสนับสนุนค่ะจากหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือปพท.ค่ะ วันนี้อยู่กับดร.ไอนีแอดาสงนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์วิจัยสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีค่ะ รองหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะ โครงการพัฒนาและยกระดับการจัดการเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคม กรณีศึกษาจังหวัดปัตตานีค่ะ อาจารย์มาร่วมรายการกับเราและพูดคุยถึงผลของความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับอำเภอแก้จนวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้อนรับอาจารย์วันนี้นะคะ ในรายการของเราแก้จนคนตานีค่ะ อยากให้อาจารย์ได้เล่าถึงนะคะ ตัวอย่างของความสำเร็จของอำเภอแก้จนนะคะ ในพื้นที่เป้าหมายของเราก็คือที่ตำบลตาลีอาย อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ ที่เราได้ดำเนินการนะคะ ในช่วงปี 2565 ถึง 2566 ค่ะ ว่าเกิดผลความสำเร็จของการแก้จนอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็ลำดับแรกก็ขออนุญาตเล่าถึงความเป็นมาโครงการนิดนึงค่ะ ว่าโครงการเราเรียกสั้นๆว่าโครงการแก้จนนะคะ
ค่ะ
เป็นโครงการต่อเนื่องที่ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
63 ถึงปัจจุบันปี
อืม
2566 ก็ได้รับการสนับสนุนจากบพท.เช่นเดียวกันนะคะ ก็
ค่ะ
โครงการวิจัยเราจะรับผิดชอบในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีเป็นหลักเลยค่ะ ในปี 63 เราจะเน้นกิจกรรมการสอบทานข้อมูลโดยใช้ระบบข้อมูลเชิงปริมาณร่วมกับการดำเนินงานเชิงคุณภาพในพื้นที่
ค่ะ อืม
และมาในปี 65 64 65 ค่ะ เราจะมีพื้นที่ปฏิบัติการนำร่องอยู่ที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเราก็จะทำงานเข้มข้นที่ตำบลตาลีอายค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในตำบลที่ข้อมูลตรงตอนนั้นนะคะชี้ว่ามีสัดส่วนของครัวเรือนยากจนเนี่ยหนาแน่นที่สุดก็คือรองลงมาจากแหลมโพและก็บางปู
อืม ค่ะ
เราก็ได้ใช้กระบวนการกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะหน่วยงานทางอำเภอยะหริ่งค่ะว่าต้องเป็นที่ไหนดีในการนำร่องแก้ไขปัญหาความยากจนก็มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ทดลองที่ตำบลตาลีอายอำเภอยะหริ่ง
อืม
ซึ่งที่ตำบลตาลีอายค่ะมีกิจกรรมการดำเนินงานหลายอย่างค่ะ
ค่ะ อืม
ครบทุก 5 มิติ
ค่ะ อา
ที่ทาง ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
การศึกษาทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่อาศัยต่างๆเงี้ยค่ะสำหรับในวันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างรูปธรรมความสำเร็จในกิจกรรมเราเรียกว่า agronomy อีก
อืม
agronomy ก็คือภาคการเกษตร ซึ่งก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะเป็นผู้รับผิดชอบหลักค่ะ
ค่ะ
ก็มีกิจกรรมเรียกว่า เป็นกิจกรรมด้านปศุสัตว์และก็การเกษตรสำหรับปศุสัตว์เนี่ยค่ะเราก็จะมี
ค่ะ
การค้นหาสอบทานว่าที่นั่นมีอาชีพปศุสัตว์ด้านใดบ้างแล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างก็พบว่าหลักๆเรื่องของปศุสัตว์เนี่ยจะเจอปัญหาเรื่อง
อืม
ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาการจัดการ แพะแกะให้มีประสิทธิภาพรวมถึงระบบการตลาดแต่
ค่ะ
ในส่วนการดำเนินงานของเราก็คือเน้นทำยังไงให้ครัวเรือนเป้าหมายของเราเนี่ยมีการรายได้ที่ดีเพิ่มขึ้นจากการประกอบอาชีพของในชุมชนค่ะก็เราก็ได้ประสานไปที่ของวิทยาเขตหาดใหญ่ได้รับสนับสนุนพันธุ์แพะที่เรียกว่าซับมอค่ะมาผสมพันธุ์กับ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
แพะของชุมชนทำให้มีการขยายเป็นรูปธรรมจากครัวเรือน
ม ค่ะ
หนึ่งอะค่ะมีแพะอยู่ประมาณ 5-6 ตัวปัจจุบันหลังจากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมการดำเนินงานของเราค่ะก็มีแพะเกือบ20 ตัวแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าได้รับเพาะพันธุ์ที่ดีได้รับการให้ข้อมูลความรู้และก็การติดตามอย่างใกล้ชิดจากโครงการวิจัยเราก็เป็นตัว
อืม ค่ะ
เป็นต้นแบบในการดูแลรักษาแพะแกะที่ดีค่ะซึ่ง
ค่ะ
รูปธรรมตรงนี้ค่ะสำเร็จที่ตำบลตาลีอาแล้วเราก็ขยายไปที่ตำบลแหลมโพอำเภอยะหริ่งด้วยค่ะตอนนี้ก็มีหลายครัวเรือน
อืม ค่ะ
ก็รวมถึงนอกจากตัวแพะเองก็ยังครอบคลุมถึงการสร้างคอกแพะอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็ขยาย
ค่ะดูแลทั้งกระบวนการในการดูแล
ถูกต้องค่ะ
เลี้ยงดูเขานะคะอย่างมีองค์ความรู้ซึ่งก็ได้การสนับสนุนจากทางอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอ.ปัตตานีไปช่วยเสริมทีมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็นอกจากนี้จริงๆแล้วที่ตาเลียอายยังมีกิจกรรมหลายอย่างค่ะเรื่องของทุพโภชนาการปัญหาเด็ก
อืม ค่ะ
แรกเกิดจนถึง6ขวบอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันที่มีอาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะก็ไปลงพื้นที่ติดตามทำงานร่วมกับรพสต.ในพื้นที่
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ก็ตอนนั้นมีน้องที่เด็กๆเยาวชนที่มีปัญหาด้านทุพโภชนาการ31ครัวเรือนพอได้เข้าร่วมกระบวนการโดยคณะพยาบาลค่ะตอนนี้ก็มีหลังจากติดตามผลก็ได้สามารถ
ค่ะ
ได้รับการแก้ไขปัญหาแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดก็เป็นต้นแบบเหมือนกันค่ะตอนนี้
อืม อืม
ขยายไป หลายอำเภอในจังหวัดปัตตานีค่ะที่รพสต.ดูแลภายใต้อบจ.ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะดูเหมือนว่าในพื้นที่ของตำบลตาลีอายอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายที่เราได้เข้าไปดำเนินการขับเคลื่อนในโครงการแก้จนคืออย่างที่อาจารย์ดร.ไอนีได้กล่าวถึงว่าเราทำครอบคลุมทั้ง5มิติ
ถูกค่ะ
นะคะดังนั้นปัญหาการแก้จนเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องรายได้เศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวแต่ว่าด้าน
ใช่ค่ะ
คุณภาพชีวิตนะคะเรื่องของปัญหาด้านทุพโภชนาการอันนี้เป็นปัญหาสำคัญเพราะว่า มันก็จะส่งผลทำให้ครอบครัวก็
ใช่ค่ะเป็นเบื้องต้นใช่ค่ะ
ขาดความรู้นะมี เจ็บป่วยไม่สบายนะคะแล้วเศรษฐกิจก็ขาดแคลนด้วยดังนั้นอันนี้ก็เป็นจุดที่เราไป ช่วยเสริมแล้วก็เรื่องของอาชีพที่มั่นคงมีรายได้เศรษฐกิจมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปเชื่อมกับมิติอื่นๆที่เป็นรูปธรรมอีกอย่างไรบ้างคะ
จริงๆเราถ้ามิติของการศึกษาเราก็จะโดยตัวโครงการวิจัยเราจะมีระบบฐานข้อมูลสำคัญนะคะถ้าข้อมูลเด็กที่หลุดระบบจากการศึกษาจบป.6
อืม ค่ะ
แล้วไม่ได้เรียนต่อหรือไม่ก็เรียนต่อได้ก็ drop out ระหว่างทาง
อืม
เราก็จะจัดการรวบรวมข้อมูลตรงนี้ส่งต่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบถ้าเมื่อก่อนก็จะเรียกว่ากศน.ตอนนี้ก็เป็น
ค่ะ
สกรนะคะถ้าจะไม่ผิดเราก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนคนกลางคอยเชื่อมประสานส่งต่อความช่วยเหลือให้กับครัวเรือนเป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่
อาค่ะ อ้อ ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งถ้าทำงานร่วมกับพม.ค่ะเราเจอ
ค่ะ อืม
ครัวเรือนเป้าหมายที่สภาพบ้านทรุดโทรมต้องได้รับการซ่อมแซมดูแลภารกิจของงานวิจัยเราไม่ใช่ไปซ่อมแต่เราทำข้อมูลค่ะแล้วก็ส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามีกรณีแบบนี้ขึ้นนะอยู่ในตำบลตาลีอายคือโชคดีมากๆค่ะที่เรามีภาคีที่เข้มแข็งหลังจากที่เรา
อืม ค่ะ ค่ะ อา อืม
ส่งข้อมูลไปครัวเรือนนี้ก็จะได้รับการ ตอบรับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยซ่อมแซมแล้วก็จัดการปัญหาให้ค่ะเราเหมือนเป็นคนคอยเชื่อมประสานมากกว่าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะพอลงไปในพื้นที่ก็จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีมิติที่เชื่อมการทำงานกันทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็โชคดีที่ทีมนักวิจัยของเราในภารกิจแก้จนเนี่ยเราก็มีภาคีเครือข่ายแล้วก็เราก็ทำงานร่วมกับทีมในพื้นที่ของเขาอยู่แล้วด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ
ใช่ค่ะร่วมความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะว่าโดยโครงการวิจัยเราไม่มีศักยภาพมากมากเท่านั้นนะคะก็มีโชคดีที่มีหน่วยงานฟังก์ชันในพื้นที่องค์กรในพื้นที่
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะทีม
ทีมสนับสนุนใช่ค่ะกำนันผู้ใหญ่บ้านรพสตอบต
ผู้นำ ในพื้นที่ ค่ะ
ถึงระดับอำเภออย่างเงี้ยค่ะหนุนเสริมการทำงานของเราทำให้
อืม อืม
สามารถบรรลุผลแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ค่ะดังนั้นวันนี้ที่เรามา สะท้อนให้เห็นนะคะว่าภารกิจในการทำงานแก้ปัญหาความยากจนโดยที่มอ.ของเราได้ลงไปทำงานขับเคลื่อนร่วมกับพื้นที่ชุมชนเนี่ยเกิดโมเดลรูปแบบของอำเภอแก้จนขึ้นมาแล้วก็ในขณะนี้ก็มีการขยายผลไปยังพื้นที่ข้างเคียงด้วยนะคะในตำบลพื้นที่ข้างเคียงแล้วก็
ใช่ค่ะ
ยังคงไม่ได้จบเพียงแค่นี้เรายังมีการขยายผลต่อในช่วงปีต่อไปด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นสะท้อนในห่วงปี
ใช่ค่ะ
2565 ถึง 2566 นะคะแล้วก็ในช่วงของการทำงานที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคะที่ผ่านมา
ก็มีบ้างค่ะที่อยู่ใน เกินขอบเขตที่เราจะรับมือได้โดยเฉพาะเรื่องของภัยธรรมชาติแต่ถ้าช่วงแรกๆจริงๆ63เราจะเจอเรื่องของโควิดเราเข้าออกพื้นที่ไม่ได้ถัดมาก็จะมีเรื่องของสถานการณ์นิดนึงที่เราต้องระมัดระวังในการทำงานนะคะแต่ว่า
อืม อ๋อใช่ ค่ะใช่ อืม ค่ะ
เราก็สามารถประสานความร่วมมือได้ตอนนี้การดำเนินงานก็ค่อนข้างจะคล่องตัวค่ะอาจจะมีเรื่องของการเหมือนเราไปประสานหัวหน้าส่วนราชการที่มีการโยกย้ายไปมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องใช้พลังในการเชื่อมประสานต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ อืม อืมค่ะใช่ ค่ะ
อาจจะไม่ถึงขั้นปัญหาอุปสรรคแต่ว่าอาจจะทำให้งานเรา หยุดชะงักหรือว่าต้องเร่งเรื่องของประสานความร่วมมือมากกว่าค่ะ
อืม อืม ค่ะเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของการแก้จนหลายคนก็อยากจะเห็นว่ารูปธรรมมันคืออะไรแล้วก็ตัวชี้วัดอะไรที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จคือนอกจากตัวบุคคลซึ่งเราจะได้ฟังเสียงในช่วงตอนต่อไปนะคะว่าชุมชนได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างกับโครงการนี้ถ้ามองในแง่ของทางวิชาการตัวชี้วัด
อืม อืม
ปัจจัยของความสำเร็จคืออะไรคะอาจารย์
ถ้าเรามองระดับ ของสถาบันการศึกษาเรามองว่าตัวข้อมูลเนี่ยค่ะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยที่จะเป็น
อืม
เครื่องมือในการชี้วัดในการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดและก็แม่นยำมากที่สุดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ภาพปัจจัยความสำเร็จก็คือระบบข้อมูลที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาแต่ถ้าในระดับพื้นที่ก็คงเป็นเรื่องของผู้นำค่ะเป็นปัจจัยความสำเร็จสำคัญเลยว่า
อืม อืม ค่ะอื ม
เราจะ เปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนว่าพื้นที่ไหนที่ผู้นำเข้มแข็งอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นปัจจัยสำคัญทำให้กิจกรรมการดำเนินงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นก็จะเป็นเรื่องหลักๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในภารกิจแก้จนของเราแล้วก็ในพื้นที่อำเภอเป้าหมายแล้วก็อำเภอต้นแบบนะคะที่เราได้เลือกตำบลตาลีอาย
ใช่
อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะคะที่ได้เห็นรูปธรรมของการดำเนินการทั้งครบทั้ง5มิตินะคะทั้งอาชีพเศรษฐกิจชุมชนการศึกษา
ใช่ค่ะที่อยู่อาศัย
ด้าน สุขภาพที่อยู่อาศัยด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
หลายๆมิติร่วมกันแล้วก็จะได้เป็นตัวแบบในการขยายผลต่อไปในพื้นที่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามในช่วงสัมภาษณ์กับชุมชนนะคะว่ารู้สึกอย่างไรแล้วก็ได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างกับโครงการวิจัยของเราที่ได้เข้าไปช่วยหนุนเสริมในเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราจะไปพูดคุยกับนายอับดุลเลาะห์กูนิงนะคะซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ของตำบลตาลีอายอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีไปติดตามกันค่ะ
Assalamualaikum.
สวัสดีค่ะคุณอับดุลเลาะห์นะคะ
ครับ
ค่ะพัชราแล้วก็กับอาจารย์ดร.ไอนีค่ะ
ไมโก้ไหมเหรอ
Waalaikumsalam.
Ya ค่ะ
ค่ะคุณอับดุลเลาะห์คะวันนี้ทางรายการแก้จนคนตานีนะคะวิทยุมอปัตตานีจะขอสัมภาษณ์ค่ะ ว่า
ครับ
ชาวบ้านได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างกับโครงการแก้จนที่มอปัตตานีได้ลงไปดำเนินการขับเคลื่อนในพื้นที่ของคุณอับดุลเลาะห์คะ
Bela
Senang.
rasa bekno te itu อาจารย์gitu tolong ha kambing gapo dalamพื้นที่ Bela ha.
Oh,
Royak-royak rasa tak apa.
Oh, wasa tu wasa puncai dah lah.
ภูมิใจ
Hak mari tulang tu deh.
Ya ya.
Ha. Puncai dah wasa mari tulang tu.
Lepas tu itu dah keluarga Bela bekno hak อาจารย์duk gi mari masuk tolong tu lah.
Oh, kawan go tu ada gapo lah jadi pakai belaka. Ya. Ha. Kau hak cang duk mari tu kita rasa puncai dah mari duk tulang apa.
ภูมิ อ่าภูมิ
Mari tulang susah lah.
อ่าฮะ Lepas tu
อาจารย์ช่วยแปลเป็นระยะด้วยก็ได้
ค่ะ เบลก็พูดว่ารู้สึกภูมิใจค่ะก็เลยพูดอะไรไม่ได้มากแต่ภูมิใจทั้งครอบครัวก็รู้สึกภูมิใจที่มีมอเข้ามาช่วยเหลือในโครงการแก้จนโดยเฉพาะเรื่องของแพะแกะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ <chuckles> เออ อืม ค่ะคือไปเลาะเขาเลี้ยงแพะแกะด้วยใช่ไหม
เลี้ยงแพะแกะค่ะตอนแรกว่าไปก็เวลาแล้วเนี่ยไปก็ได้กันไม่เวลา
ตอนแรกลงเราtu saya dua ekor.
สองตัวค่ะแล้วตอนนี้กี่ตัวแล้ว
ตอนเลี้ยงสองตัว
ตอนนี้ประมาณ20กว่าแล้วนี่
โอ
20 กว่าค่ะภายใน2 ปีเนี่ยค่ะจาก2ตัวอันนี้เป็นเชิงปริมาณที่เห็นชัดเจนนะคะในการเลี้ยงแพะแกะก็อาจารย์ให้องค์ความรู้ต่างๆแล้วก็
้ ค่ะ อืม อืม
ทุกอย่างค่ะทำให้เปลี่ยนแปลงชัดเจนค่ะ
ค่ะ อยากให้ไปเลาะเล่ากระบวนการดูแลแพะแกะที่เราขยายเพิ่มอย่างเงี้ยดูแลอย่างไร
Bela pego bekno kambing tu wi jadi jaya kau tambah itu 2 ekor jadi 20 ekor tolong royak sikit.
แต่mula pero tu dua ekor, lepas tu wasa nak pero kambing tu belah pero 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 lepas tamak ke pitu lah dia.
Ha ha. Lepas tu
Lama-lama ya aku boleh anak lah ha, gitu.
ha, ha, ha. ก็ดูแล
So, ha.
Lepas tu อาจารย์kita tolong gapo teh hok bela.
Tak habis rasa terima kasih tu ha kau acan pergi wi hubak kocak ke apa
อ่า
sebab apa? Acang je duk tulang lah sebab apa ha.
อ่า
Kalau tak orang kapal ni ada tolong apa ni yang mari tengok saya.
อ่า Ya ya ya.
Acangnya tu terima kasih dah tu.
Ah, ya ya ya.
Ha.
ก็
Bela siap cai so, bela siap cai ke.
เสีย เสียใจกับapa tu?
Kacang mari tu bela ada nak kita tepung ada ke ada.
อ๋อเบลล่าบอกว่าเขาดูแลอย่างดีแล้วก็รู้สึกถูกใจมากที่อาจารย์สอนการเวลาแพะป่วยทำยังไงแต่แกเสียใจด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ว่า
ตอนอาจารย์ไปไม่ได้ยกขนมยกน้ำให้อาจารย์ไม่ทันดูแลอาจารย์ที่เข้าไปในพื้นที่
อ๋อ <chuckles> อ๋อค่ะอาจารย์ก็คงจะดีใจที่แวลเลาะดูแลนะแพะแกะอย่างดี
Ada.
ไม่ทันใช่ไหมเบลล่าตอนเด็กเลยตอนเด็กนะจ๊ะอาจารย์ตาปอได้
Ada macam nanda tu.
ขอบคุณอาจารย์มากๆขอบคุณมอมากๆค่ะโอเคค่ะ
อืม ค่ะแล้วแพะแกะที่เลี้ยงนี่คือ ยังไงคะขายหรือว่ายัง ไง
Bela jual lagi kambing. Ke duk pego tambah itu lu.
Duk jual tu dia mau minta kau dia mau kawan gu dak minta jual
อ่า แล้วแต่ค่ะ ถ้ามีคนมาขอเพื่อนๆมาขอซื้อ
kita semua.
อ๋อ
ก็ขายแต่จะเป็นลักษณะการออมมากกว่าค่ะเลี้ยงเป็นการออม
อ๋อให้เขาออกลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อื
Jual tu lagi dah.
อ่าตัวแกเยอะเยอะเยอะ
อื ม
Tengok besar dia lah besar dah. Besar eh.
อ๋อซา
ค่ะ
Banyak lagi.
อ๋อ
แล้วรายได้เศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้
Bek note itu gapo hasilnya masuk banyak dak ngah jual kambing.
Ya kau mari boleh-boleh dah yo.
อ่า บางครั้งก็ได้ค่ะหลังจากขายแต่บางทีก็ไม่ได้แล้ว
อืม อื
แต่จังหวะเวลาค่ะ
ม อืม แล้วรู้สึกว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงจากเดิมจากอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราเป็นอย่างไรบ้างมีเศรษฐกิจมีรายได้เพิ่มขึ้นไหมมีความสุขเพิ่มมากขึ้นไหม
Tukar dak hidup pelan ni. Ah, มีความสุขตอบ <laughs> ได้เลยว่ามีความสุขค่ะ
<laughs> ค่ะ
Kambing banyak ekor gapo tu rasa kuasa kita ada.
อ้าวเห็นแพะขยายเพิ่มปริมาณมากขึ้นเป็นความสุขของเบลล่าเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะแบบเราอยากให้มอช่วยอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
นวิจัน
Bella nak minta tak pandai.
ขอ
Kalau mau nak cuak tu tak mau lah Bella tak nak minta.
ขอไม่เป็นขอไม่เป็นแต่แล้วแต่มอจะช่วยค่ะ <laughs> เออ
<laughs> ค่ะ อ่ามีไหมน้องมีอะไรอยากจะบอกกับชาวบ้านที่ อยากจะเข้ามาศึกษามาเรียนรู้ร่วมกับทางแบเลาะบ้างคะอยากบอกชาวบ้านอย่างไรบ้าง
Orang no ya banner lagi orang lain tepi rumah dalam kampung.
Oh, nak yang beno atau nak kira kami tu boleh kira.
อ่า
Kira dah tu jangan we coba sakit hati mari kita.
อ่า
Kira dah tu jangan lepas we mati bagi
อืม
อ่า
orang.
อ่าฮะ โอเค ค่ะ
Kira dah je kira
ก็บอกให้ ดูแลแพะให้ดีค่ะอย่า
jadi bo.
อืม
รบกวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ แบเลาะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณอับดุลเลาะห์กูนิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์ที่ได้ฟังนะคะเสียงสะท้อนจากพื้นที่ชุมชนกับโครงการแก้จนที่เราได้ไปดำเนินการขับเคลื่อนในพื้นที่คะ
ก็จริงๆก็ฟังเสียงแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เราเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาซึ่งถึงอาจจะไม่ได้สร้างผลกระทบที่มากขนาดนั้นแต่มันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนในเชิงปริมาณแล้วก็องค์ความรู้ที่เขาได้รับในการดูแลสัตว์เลี้ยงของเขาเขาก็สามารถ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บอกเพื่อนบ้านส่งต่อความข้อมูลคืวามรู้ซึ่งมันจะอยู่กับเขาตลอดไปไงแม้ว่าโครงการจบไปแล้วแต่ว่าองค์ความรู้ที่เขาได้อะยังอยู่กับเขาต่ออย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีค่ะรู้ภูมิใจค่ะ
อ ม ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะก็เป็นสิ่งที่สะท้อนได้เป็นอย่างดีนะคะถึง ความสุขของชุมชนเพราะว่าภารกิจของการแก้จนนอกจากเราอาจจะประเมินดูในเชิงของทางโครงสร้างทางกายภาพแล้วแต่ว่าเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนที่ทำให้คน
อืม
มีความสุขมีกำลังใจมีความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาตนเองดูแลตนเองแล้วก็สร้างครอบครัวสร้างชีวิตของตนเองให้ดียิ่งขึ้นซึ่งในภารกิจแก้จนของเราในปีต่อไปเนี่ยเรายังมีเป้าหมายขับเคลื่อนต่ออย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็ ภารกิจของปีนี้จะเสร็จสิ้นในช่วงมีนาคมนี้ค่ะก็สำหรับยุทธศาสตร์แก้จนเนี่ยค่ะเราก็ยังขับเคลื่อนไปอยู่ในปีถัดไปตั้งแต่ปี
ค่ะ
67 ถึง 70 นะคะค่ะก็ยังอยู่ในภารกิจ
ค่ะอืม
ตามแผนพัฒนาจังหวัดปัตตานีด้วยค่ะลดความยากจนและความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สร้างโอกาสทางสังคมเราก็ ยังคงทำงานต่อเนื่องในพื้นที่ภายใต้การสนับสนุนของบพท.โดยมีมหาลัยเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหานี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะพื้นที่เป้าหมายเราจะขยายเพิ่มขึ้นไหมคะ
คาดว่าจะขยายเพิ่มทั้งน่าจะครอบคลุมทั้ง
อืม ครอบคลุม
12 อำเภอของจังหวัดปัตตานีค่ะแต่ว่าครอบคลุมแต่ว่าอาจจะมีพื้นที่หลักปฏิบัติการหลักอยู่ใน
อื ม ค่ะ
อำเภอใดอำเภอหนึ่งในระยะถัดไปค่ะ
ค่ะ นะคะเราก็จะได้ติดตามนะคะสำหรับการขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของโครงการแก้จนโดยเฉพาะพื้นที่เป้าหมายที่จะได้สร้างเป็นตัวโมเดลหรือว่ารูปแบบให้เห็นนะคะว่าเรา เข้าไปขับเคลื่อนเข้าไปหนุนเสริมแล้วมันเกิดกระบวนการเรียนรู้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างทั้งกับตัวอาจารย์นักวิจัยเองนะคะแล้วก็กับพื้นที่ชุมชนที่ เห็นในเชิงประจักษ์อย่างที่ทุกท่านได้ติดตามไปแล้วนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้ในช่วงของรายการแก้จนคนตานีค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะดร.ไอนีแอดสงนะคะรองหัวหน้าโครงการวิจัยค่ะโครงการพัฒนาและยกระดับการจัดการเชิงยุทธศาสตร์เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคมกรณีศึกษาพื้นที่จังหวัดปัตตานีและกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ